ทุกคนทุกคน เดี๋ยวจะพาเอาขวดไปหยอดตู้ ขวดกระป๋องต่างๆ นี่ ที่เราดื่มแล้วเนาะทุกคนดื่มแล้วก็เก็บขวดไว้จ้ะ แท่งๆใส่ตรงไหนยัง
Vill du ha bak?
บอสเจ โอ้ แดดส่องทักทายกันทุกคน ใครขับรถ ส่งเสียงหน่อย
Hello.
<laughs> อเล็กขับรถทุกคน ก็ พาเล็กไป เอากระป๋องไปหยอดตู้กระป๋องพวกเครื่องดื่มอะจ้ะ ที่เราซื้อจากร้านค้าต่างๆเนาะพวก น้ำโค้กเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะเป็นพวกกระป๋องเป็นพวกขวดบาง ชนิดที่มันขายได้มันหยอดตู้ได้ไม่ใช่ขายทุกคน ไม่ได้ใช้คำว่าขายนะทุกคนก็คือ ไอตอนที่เราซื้ออะเราจำนำมัดจำไอกระป๋องไว้แล้วกับที่ร้านเนาะทุกคนก็คือเขาจะบวกเพิ่ม ถ้าเราซื้อ24กระป๋องอย่างเงี้ยก็เขาจะบวกเพิ่มเป็น24โครนกระป๋องละ1โครนอย่างเงี้ยก็คือการ มัดจำกระป๋องไว้เนาะทีเนี้ยพอเราดื่มพอเราเก็บ สะสมไว้อย่างเงี้ยเราก็ เอาไปหยอดตู้ แล้วก็ได้บิลเสร็จแล้วเราก็เอาไปรับเงินที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ที่ร้านซูเปอร์เนาะทุกคนเนาะหรือว่าซื้อแลกซื้อสินค้า ในร้านก็ได้อยากจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราซื้อเราได้100อย่างเงี้ยเราก็จะซื้ออะไรในร้านเขาก็ได้50 60หรือว่า10โครนอย่างเงี้ยเขาก็จะทอนเงินให้เราเนาะทุกคนเป็นเงินสดอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็เราได้เยอะอยู่เนาะอเล็กงวดนี้เนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะเอา ไปหยอดตู้จ้ะทุกคนเอาเงินเราคืนเนาะทุกคนเนาะไป เราเข้าตรงนี้
Og så for du på meg.
Du kan köra in där borta och komma in här.
Her. Man baker det her.
นี่จากกระป๋อง
Inte kapong.
ไป
ไม่คิดว่าจะได้กี่บาทมั้ง
มาทางนี้
ไม่คิดว่าได้กี่บาท
130
132.
อเล็กบอกว่า132อเล็กจะได้แม่บอกว่า130งวดนี้คิดว่าอเล็กจะชนะ
Jeg håper jeg skjønner meg, for da er det mye.
ไปจ้าทุกคน โอเคในนี้แหละ ไป โหลด
Har du ingen plass hjemme?
ดาพุทธะ ฮะ
Har du แก้ว
ไหนเดี๋ยวหอยแก
Da blir det det.
ราคาก็จะขึ้นตรงนี้นะทุกคนนี่ ก็จะเป็นขวด แบบนี้ ราคาขึ้นแบบนี้ ช่วยยกหน่อยลูก
Ja.
ช้าๆ
Ja.
หยิบทีละอันครับ ยกกัน นี่จ้ะ
ไม่ได้มา
อันไหนอะ นี่เป็น
มันสู้
ได้
Ja.
สด
อืม
ไม่ทำไมไม่ได้อันนี้ ได้ตั้ง1โครนแต่ไม่อ่าน ได้1โครนแต่ไม่อ่าน
ไม่แค่นั้นมั้ง
เอาไหม ไม่ได้ เดี๋ยวลองอันนี้ ได้อันนี้ได้ ได้1 โครน <laughs> บางทีมันไม่อ่านนะทุกคนเอามานี่เอามานี่ เอามา
Men vi kan spara det, vi kan
โอเค
Så slipper jag skriva ut hela tiden.
อ่ะ บางทีเครื่อง <laughs> มันไม่อ่านนะทุกคนต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ นี่ได้1 โครนแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใส่เครื่องอื่น
Vänta.
En gång till. โอ้ได้100แล้วอเล็กบอก คนรักครูนะ ครั้งนี้อเล็กน่าจะชนะแน่อเล็กซ์กันวินเน่
Yeah.
เย้ så bra Men det är mye igen.
Ja.
อ๋อ โอ้เราบอกว่า130โอ้และอเล็กบอก132โอ้โอ้โอ้ så bra เอาใหม่ บางอันมันไม่อ่านจริงๆ ใส่ไป3 รอบแล้วไม่อ่าน โอ้ยตกตก
Man ska pröva det igen, mamma.
Nej, jag tror ikke det.
Vänta, vänta. Ja, nu det var min.
เข้าแล้ว มันอ่านแล้วอะ
En timme.
อ่ะ
Samma.
โอ้โหทุกคนดู ได้181ทริคตรงนี้ อ้าว หยองได้เยอะมาก อ่ะ แล้วก็หนึ่งใบอีก นี่
182.
182ไป ไปออก น้ำนี่
Så gott man kan dela med.
กินครับลูก เอาอะไรเอาน้ำไหมเอา น้ำ
Om du vill ha gaffel mamma.
ไม่เอาครับ
Vill du ha?
เอาดูไปสติเหรอ
Nej, vill du ha gaffel då?
ไหน
Men om du vill ha en till bara.
ไหนไหนเดี๋ยวกบดอ มื้อเที่ยงอะไรครับ เดี๋ยวจะไปโรงเรียนอีกรอบหนึ่งนะทุกคน อเล็กคือ มีพัก3 ชั่วโมง กลับบ้านเฉย
อืม
อันนี้กี่บาทลูก
69
69อันนี้อีก
อืม
ซัมมัน
60อืม
อ๋ออันนี้กับอันนี้ด้วยกันทุกคน69 โครน แล้วซื้ออันนี้กี่บาท
อืม ลืม
คอนเฟลกแมทธิว25 โครนทุกคน คอนเฟลกแมทธิว25อันนี้69เออ ไหน25อันนี้ตังที่เหลือ ตังที่เหลือใช่ไหมยัง
ครับ
60 70 80 88 โครน เหลือ88 โครน ฮะ
อืม
เก่งมาก อ่ะ เดี๋ยวไปแบ่งกับน้อง
ครับ
เราไปแบ่งกับน้องคนละครึ่ง
อืม
เนี่ยค่ะ ให้อเล็กกับแมทธิวคนละครึ่งจากค่าขนม
อืม
กินครับแม่ไม่กินครับลูก
Förlåt mamma.
ไปจะทุกคนกลับบ้าน ตรงนี้ บรรยากาศดีดี